คนมองว่า fotofile เนี่ยต้องเป็นร้าน high-end
ผมยังหาหมาหาแมวมาถ่ายผมอยู่เนี่ย
มี character ของแต่ละสาขาไหมพี่
อยากลองเล่นตัวไหนอยากจับอะไรได้เล่นหมด
เฮ้ยร้านนี้ทำไม friendly จังเลย
ทำไมต้องน้ำแดงเป็นมายังไงสาขาเบียร์ล่ะครับ
เบียร์ก็ oh my god กูไม่เคยเห็นมาก่อนตัวหนึ่งเนี่ยแทบจะซื้อ eco car ได้เลยนะ ก็อย่างที่รู้กันฮะว่ามันเป็นร้านกล้องที่เก่าแก่แหละแล้วก็โอ้โหอายุพอๆกับผมเลยนะเพราะว่ามาถึงตอนนี้มันก็เกินสามสิบปีไปแล้วสามสิบกว่าปีตีอย่างนี้แล้วกัน
สาขาแรกก็คือที่ชั้นหนึ่งมาบุญครองใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมแล้วก็ก่อนที่จะขยายเป็นชั้นสามมาบุญครองแล้วก็ไปเป็นสาขาพระรามสามอะไรอย่างเงี้ยฮะไล่มาแล้วก็ชั้นห้าเนี่ยความจริงมาทีหลังๆสุดเลยอ่ามันก็เลยออกมาในรูปแบบว่าเฮ้ยทำไมมาบุญครองถึงมีสามสาขาสามชั้นเลยอะไรอย่างนี้หลายคนถามว่าทำไมเปิดสามสาขาสามชั้นที่มาเป็นอย่างนี้คือเปิดชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ชั้นสามแล้วก็ชั้นห้า
ทีนี้นอกนอกจากสาขามาบุญครองก็ก็คือมีสาขาอื่นด้วยใช่ไหมครับพี่อย่างเช่นพระรามสามบางนาบางกะปิอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มี character ของแต่ละสาขาไหมพี่
เอาง่ายๆถ้าคุณเป็นลูกค้า fotofile เนี่ยคุณเข้าสาขาหนึ่งก็เจออารมณ์หนึ่งคุณเข้าอีกสาขาหนึ่งคุณก็จะเจออีกอารมณ์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกเลยฮะที่ลูกค้า fotofile คนหนึ่งอ่ะจะเป็นลูกค้าหลายๆสาขา character พวกเนี้ยหนึ่งเกิดจากเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆถูกไหมสิ่งที่เราขายอ่ะมันอาจจะไปเน้นเรื่องของอย่างเช่นบางนาเนี่ยก็คือเลนส์ยาวกลุ่มถ่ายนก
อ๋อกลุ่มไทยนกเลย
อะไรอย่างเงี้ยฮะพนักงานก็จะรู้เรื่องการถ่ายนกอุปกรณ์ถ่ายนกต่างๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่บางนาแต่ถ้าคุณชอบไลก้าอ่ะคุณอาจจะต้องไปพระรามสามเพราะมันเป็นเหมือนไลก้าแกลเลอรี่ใช่ไหมฮะแล้วก็มีตัวนั้นตัวนี้ให้ test อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ต่างๆแต่ว่าคุณมาสาขาอื่นเงี้ยแล้วคุณอยากจะซื้อไลก้ามันก็มีเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นฟูจิทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นฮะตัวนี้ จี เอฟ เอ็กซ์ ตัวเซนเซอร์แบบว่า medium format เขาเลยแต่เรามาแยกล่างให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเซตเนี่ยมีแค่ที่ญี่ปุ่นหนึ่งเซตกับที่ fotofile หนึ่งเซตแค่นี้เลย fotofile ชั้นห้ามาบุญครองเนี่ยเป็นสาขาที่หลายๆแบรนด์อ่ะอยากจะมา display แบรนด์ของเขาผมว่าแบบเยอะมากๆอ่ะทุกแบรนด์พยายามเข้าหมดเลยจะเห็นว่าเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นแบรนด์หมดเลยนะฮะอย่างโอเคตรงนี้ตรงกลางเลยก็จะเป็น Canon เป็นสต็อก
ฝั่งนี้ก็แคนนอนเนาะ
Canon ทุกอย่างถูกไหมโต๊ะตัวนี้ก็เป็นฟูจิคนที่เขาใช้นิคอนเขาก็จะไปนั่งโต๊ะนั้นเลยคนที่ใช้ Canon ก็ตั้งโต๊ะนี้ฟูจิก็อาจจะยืน test กันตรงนี้อะไรแบบนี้
อันนี้มันถึงว่าเลนส์ที่วางอยู่นี้คือมา test ได้เลย
test ได้เลย
โอ้
เล่นได้ทุกอย่างของในร้าน fotofile ทุกอย่างไม่ว่ามันจะดูแพงขนาดไหนคุณสามารถลองได้ทุกอย่างครับ
ครับ
fotofile เนี่ยมีของเยอะมีหลายแบรนด์ถูกไหมมีสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ movie ด้วยอะไรด้วยเนี่ยเพราะนั้นอ่ะพอสินค้ามันเยอะเนี่ยเราพนักงานขายเขาจะลองเล่นทุกแบรนด์พอลองเล่นหลายแบรนด์เนี่ยก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจประสบการณ์สิ่งที่สำคัญกว่านั้นน่ะคือผมมองว่าอย่างบางทีเนี่ยเราว่าเรารู้เยอะแล้วแต่ว่าเราไปเจอลูกค้าบางท่านเนี่ยเขารู้เยอะกว่าเราอีกตรงนี้แหละฮะสำคัญมากๆที่เราจะมีลูกค้าที่มีความรู้เนี่ยเดินเข้ามาในร้านแล้วเราสามารถแลกเปลี่ยนกับเขาได้ถามเขาได้เขาถามเราได้แลกเปลี่ยนกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าจะเป็นยังไง character ของพนักงาน fotofile เนี่ยหนึ่งมีความ friendly นะฮะคุยกับลูกค้าแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคนสนิทแม้ว่าคุณจะเพิ่งเดินเข้ามาครั้งแรกอาจจะคุยกันห้านาทีก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยร้านนี้ทำไม friendly จังเลย
เอกลักษณ์คือน้ำแดงของ fotofile เนี่ยทำไมต้องน้ำแดงเป็นมายังไง
เรื่องนี้ผมเคยถามเจ้าของ fotofile นะครับมันเป็นเรื่องราวประมาณแบบ ขั้นต่ำๆเลยนะผมว่าต้องมียี่สิบกว่าปีที่แล้วอะยุคนั้นอะมันก็เหมือนยุคนี้แหละฮะที่มีคนที่โอเคเป็นเฒ่ากงเฒ่าแก่ถูกไหมมีอายุหน่อยมาซื้อกล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านเราอะก็จะมีเด็กที่เป็นแบบใส่ชุดนักเรียนขาสั้นมาซื้อกล้องด้วย
อ่า
แล้ว เด็กพวกนั้นอะโอเคร้านอื่นอะเขาเขาเห็นเด็กปุ๊บเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยน้องอย่าเล่นเลยเดี๋ยวจับแล้วหล่นแต่ว่า fotofile อ่ะมันต่างออกไปคือทุกคนวาง
เด็กยังไม่มี
concept เลยว่าถ้าเด็กคนไหน ใครมาดูก็แล้วแต่เนี่ยอยากลองเล่นตัวไหนอยากจับอะไรได้เล่นหมด เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีทั้งอารมณ์ทั้งคนที่เป็นเฒ่าแก่นู่นนี่นั่นที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็จะมีกลุ่มเด็กนักเรียนที่ใส่ขาส้งขาสั้นเนี่ยเลิกเรียนเนี่ยเขาก็จะมาสังคมอยู่ที่ fotofile ชั้นหนึ่งเจ้านายก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอางี้ไปซื้อน้ำแดงมาแล้วก็มาผสมแล้วก็แจกเด็กๆแล้วตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ
อ๋อ
ทุกวันก็เลยต้องสต็อกน้ำแดงเป็นลังๆเลยเพราะว่าเด็กมาก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมากินน้ำแดงมากินน้ำแดงครับ
ครับแล้วถ้าเบียร์ล่ะครับ
เบียร์ก็อันนี้แล้วแต่สาขาอันนี้ไปดีลกันเอง กับพนักงานขายนะ
อ๋อโอเคแต่แต่ต้องนอกนอกร้านเนี่ยนะพี่
ในร้านก็มีครับบางครั้งบางครั้ง อันนี้เนี่ยความสำคัญมันคือที่เราเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆอยู่อ่ะมันคือเซ็นเซอร์ full frame ที่ใช้ในกล้อง Sony เอ เจ็ด อันเนี้ยคือวันก่อนเลยประธานมาแบบโอ้ my god กูไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันก็เหมือนเป็นความลับบริษัทด้วยอ่ะมันเป็นเรื่องที่สมมติว่าถ้า
อืมอืม
Canon หรือแบรนด์อื่นได้แผ่นนี้ไปเขาอาจจะไปแกะว่าเฮ้ย Sony มึงกำลังทำ
อืม
micro lens แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอออันเนี้ยเป็นเหมือนความลับบริษัทเลยแต่ว่าเขาเชื่อใจ fotofile แล้วเราก็อยากเอามาโชว์ตรงนี้จริงๆเขาเลยให้มา
ฮะ
ถัดมาตู้นี้ก็เป็นในส่วนของ Carl Zeiss นั่นเองครับ Carl Zeiss มันเป็นแบรนด์ของเยอรมันที่ดังมากเกี่ยวกับเรื่องเลนส์เกี่ยวกับเรื่อง optic เขาจะมีความเชี่ยวชาญมาก ความจริงมันเป็นคู่แข่งกับ
ครับ
Leica เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเยอรมันทั้งคู่ มันก็จะมีฝั่งสีน้ำเงินก็คือ
อ่า
Carl Zeiss แล้วก็ฝั่งสีแดงที่เป็น Leica
อืม
ถ้าทุกวันนี้เราอาจจะเห็น Carl Zeiss อยู่บนอ่ามือถือถูกไหม
อ่าอ่า
เลนส์โซนี่เองมาก่อนก็มีโลโก้ Zeiss ติดข้างๆอะไรเงี้ยหลายคนก็รู้จักจากตรงนั้น Zeiss คือแบรนด์ระดับนั้นเลยฮะ
อ๋อครับ
optic โคตรเทพ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นเลนส์อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
ที่เกี่ยวกับ cinema ของเขาด้วยนะฮะ บางตัวเห็นอยู่ในตู้ขำๆเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยแทบจะซื้อ eco car ได้เลยนะ อย่างอันนี้ผมอยากโชว์มากคือมันเป็นเลนส์ cinema ที่ถ้าดูฝั่งนี้คือเป็นเลนส์ cinema ใช่ไหมแต่ว่าเราผ่าตัดเลย ให้เขาทำแบบ die-cut อย่างนี้มาเลย เราจะได้เห็นแบบโครงสร้างเลนส์อะไรเงี้ยเวลาเราคุยกับลูกค้าเราสามารถที่จะอธิบายเขาได้ว่าเฮ้ยพี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็เลยแพงอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ fotofile ชอบมาก ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโอ้โหโชว์แบบเยอะแยะมากมายเลย YoLo Live นั่นเองใช่ไหมแล้วตัวนี้เป็นอะไร
โอ้ fotofile มี YOLO ด้วย
อ่าแน่นอนฮะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเขาด้วย
อ่าโอ้ยอดพี่ ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขาด้วย
ครับผม
ใครที่อยากจะไลฟ์สด Facebook TikTok แนวตั้งต่างๆ นะ ตัวนี้ InStream ถือว่าโหดมากแล้วก็น่าใช้สุดๆ
คนมองว่า fotofile เนี่ยต้องเป็นร้าน high-end แล้วถ้าแบบว่าลูกค้าที่เป็นแบบมือใหม่ beginner อะไรพวกเนี้ยมาที่ fotofile ได้ไหม
ความจริงมันมีพอๆกันนะ ทั้งลูกค้าที่เป็นแบบ high-end เลยคือเขาใช้ใช้ของเนี่ยอาวุธหนักอย่างเดียวเลย กับลูกค้าที่แบบเริ่มต้นใหม่แล้วเดินเข้ามาถามว่าน้องพี่อยากได้กล้องเนี่ยแนะนำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถรับได้ลูกค้าเนี่ยทุกประเภทเลย สินค้าที่เป็นแบบระดับคอมพง compact งบไม่เกินหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยเรามีหมดแหละ มันบางคนจะเห็นว่ามันดูเป็นร้านโปร ก็ไม่กล้าเข้าอะไรเงี้ยแต่ความจริงเนี่ยเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์ตั้งแต่คนที่แบบว่าเฮ้ยเริ่มเล่นเลย จนไปถึงแบบโปรสุดๆ เราไม่ได้ขายแต่ภาพนิ่งนะ ตอนนี้เราก็ไปโดดไปวงการวิดีโอวงการ cinema ถูกไหมมันก็จะมีเลนส์ที่แบบว่าตัวเราเป็นล้านๆที่เป็นเลนส์ cinema ของพวกนี้แหละฮะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย fotofile high-end ถ้าคุณอยากได้อุปกรณ์ที่ครบด้วยแล้วได้อารมณ์ในการซื้อด้วย ไม่ใช่การที่คุณเดินเข้ามาแล้วคุณซื้อกล้องอย่างเดียว คุณจะได้รู้สึกว่าความให้บริการดูแลกันไปยาวๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมเชื่อว่า fotofile มี character ที่ชัดเจนฮะและใครที่อยากได้อารมณ์มากกว่าการซื้อกล้องก็ต้องเลือก fotofile ครับ
และท่านใดที่สนใจสินค้าจากบริษัท Advanced Photo System อย่างขาตั้งกล้อง Manfrotto Gitzo กระเป๋า Lowepro อุปกรณ์ live stream จาก Eurolife และอุปกรณ์ calibrate หน้าจอ Data Color Spider ก็สามารถสอบถามกับทางร้าน fotofile ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ